น้องกล้องหล่อรอครับรอ นี่นะครับบรรยากาศทางนี้กับแดนเซอร์เพิ่นก็กำลัง สวัสดีครับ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  ครูล่ะคะ เบิ่งสิพาไปเบิ่งคุณครู
พูดอะไรอ่ะพูดว่าค่อยเสีย
<laughs> ยุย นี่ ผู้ใดอยากเห็น นี่คือครูชินจัง เพิ่นกำลังนอนหนุนตักของสร้างแต่งหน้า หนุนตักแฟนบ่ ฟังนี่ก็เป็นผู้หญิง อันนี้หญิงแท้ อันนี้ก็ชายแท้
เข้าไปนั่งฟังผู้หญิงกับอะไรเขาต่อยเกียรติเขา
ชายแท้ทั้งสองคนแม่นบ่ <laughs> ได้หยังกินนี่ ไปได้ลูกชิ้นมาแต่ไสนี่ ลูกชิ้นน้องสแตมโอ้ยคือเป็นตาแสบจ้ะ เด็กๆมาไหมไม่ได้มาครับผมเด็กๆบ่ได้มา สร้างแต่งหน้านี่แล้วก็หน้าเนียนเนียนเด้พี่น้อง เล่าละรอเด้
ไม่มารวมกันกับ
ไม่ต้องซื้อนะซื้อ
เล่นดึกไหมมาหาวันนี้เล่นเที่ยงคืนครับ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งถึงตีสาม นี่ยังเกาะ
มีเหตุ
นอนนอนไม่ขาเลย
มีให้เห็ดอยู่บ่
ดองขอไก่นอนไม่ขาเลยตอนนี้นะคะจะ6 ทุ่มจะตื่นมาเชียร์ต่อ
ครับแม่เสี่ยมนะครับ
กำลังฝึกกำลังซ้อมหนักนะครับตอนนี้
อยากให้มีแดนหญิงด้วยจังเลยว่าสันโว้ยคันมีแดนหญิงมากกั สุดยอดเลยนี่เรียนแดนหญิง
พี่เดียวกับน้องน้ำแล้วแหละแดนหญิงอ่ะ
เด็กๆไม่ได้มานะครับวันนี้เด็กๆไม่ได้มา แม่แซมมี่ของเรานะครับ
แม่แซมรับบทเป็นคนขับรถนะคะวันนี้
เอานาตีบ่ได้ครับบ่
อย่าลืมจิ้มลิงนะคะจิ้มลิงจิ้มลิง ดูโชว์วันนี้แล้วเราก็จะได้ดู EP 9ด้วยนะ
สวัสดีพี่ปุ๊กด้วยนะครับ
พี่น้องครับ
ผมหัวแต่ได้มาจับไรครับพี่ปุ๊ก คือเรียนดึกแท้ว่าจังไดผู้เบา
มีลูกให้บอกร้านนะครับพี่น้อง มือนี้พี่น้อง สิได้เบิ่ง EP เก่าเด้อคันซื้อมือนี้ได้เบิ่งฮอด EP เก่าเด้อพี่น้อง
นาน
นี่ ว้าวซื้อได้นี่
คอมเมนต์ถามว่ามาหาปอนกับน้องก้องใครหล่อกว่ากันว่าสั้น มันก็ต้องพระเอกก้องอยู่แล้วล่ะพี่น้อง
กินกันมาน้องครับ
โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาถามว่าเฮ้าไผรอก็กัน
โอ้ย
ฮะ
เลขล็อกก็
เลขล็อก
เลขล็อก
เลขล็อกก็คือคู่สิ้นจังพะนะ
มามาหาปอนครับ เบ้ากล่องไม่ได้ลอกกันเลขลอกก็คือคู่จริงจังครับ
สรุปก็คือตู้หอยตกรอบบันทอน
เพราะว่ามือนี่เลขออกนี่เป็นได้ไหนเนาะทางบ้าน
โอ้ย
เป็นได้ไหนเนาะทางบ้านเนาะพากันเจ็บหนักอยู่บ่
พากันเจ็บหนักบ่มือนี่
แมนซื้อเลขบ่ถึงเป็นหมื่นกับบ่เจ็บซ้ำเขาทิมดอกครับ
นานเจนนี่มาไหมเจนนี่มาครับ แต่ตอนนี้เราพักผ่อน นี่นะครับ หนุ่ม บ่าวกล่องผู้สิ้นจัง มาหาป้อน
ซื้อเลขบ่ถึงเป็นหมื่น กับบ่เจ็บบ่เสียใจก็ยังเขาทิมนะครับ
แต่
ว่าเป็นหยังพี่น้องซื้อเลขนะมันได้ตั้งแต่กระดาษขั้นเอาเงินไปซื้อศาสตร์ยังพอได้ปูสีกันอยู่เลย
จริงไหมนี่มาหาปอนปูอยู่หรอ
กับปูอยู่ละคันว่าปูหัวเขามันก็เลื่อนตัวแต่ว่าข่อยบ่เคยจักเทียดอก
อย่างเรานั่งถือไว้หมด
ข่อยเป็นคนที่รักษาพรหมจรรย์จนมาฮอดซุมื้อนี้ รอคู่จ้าครับผม นี่ก็รอได้พี่น้องแว่นตาสีเหลืองๆไปได้มาแต่ไสบุนี่
เราน่าจะเสร็จประมาณตี 3ก็จะโคเลกันเสร็จก็จะไม่ตี 4เลยเหรอ
ไปถึงบ้าน
ยิ่งเง่าเลยพี่น้องลงเวทีจากอำเภอเขืองใน พอแต่ลงเวทีจากอำเภอเขืองในแล้วยิ่งเง่าจวดมาฮอดพัทยาเลย มื้อแรกในกสิทธิ์โดดไปโคลบไปขอนแก่นอีก
เขาปิดเที่ยงคืนเพราะว่าสิพาบ้ากล่องไป ยางบอกกินสตรีทไปเบิ่งปิงปองโซ่
นี่ครับพี่น้อง
โซ่บนดอกแรก
รอทุกคนครับผม
นี่ไปดูนี่เขากำลังซ้อมอยู่นี่เห็นไหมนี่โชว์ใหม่นี่
อีก5 นาทีใช่ไหม
ปีนี้ร้องกองเลย เมื่อวานเขากินไปเขา ง่วงจามกับนอนแป๊บ
เขาบอกว่าให้ standby 5 นาที
รอทุกคนขอบคุณครับผม นั่น พี่เก๋ไก่บอกว่าบ่ปากว่าสั่น รักมาหาปอนขอบคุณครับหักคือกันเด้อ
ใส่ขึ้นหมดเนี่ย
สรุปแล้วคนที่รอที่สุดก็คือแม่แซมครับผมรอกว่าหมู่ แม่แซมเรารอกว่าหมู่
แต่ตอนที่ไปดูตีโซโล่นานๆอะ อยากให้มีท่าผมเล่นดีอะไรก็ได้
เพิ่นกำลังพากันซ้อม ให้หน้าเวทีแบบว่า
ใครอยากดูบรรยากาศตี 1:30วันนี้เด้อ
ครับ
เลย ไหนครับ
ใครอยากเบิ่งบรรยากาศซื้อตั๋ว EP 9ได้เลยพี่น้องสิได้เห็น2ต่อก็คือได้เบิ่งมื้อนี้แล้วก็ได้เบิ่ง EP 9นำสแตมคนสวย
ที่ลูกบอกหลาน
sound check แล้วใช่ไหมโอเค sound check เลยค่ะ
เจนนี่มาไม่มาครับผมมา เจอกันหน้างานครับเจอกันครับผม เจอกันเด้อพี่น้อง ส่วนหนึ่งพากันไปแซวเช็คอยู่ครับผม
เร็วไป เร็วไปเร็ว เร็วคอนเทนต์ไปเร็ว
ในใจอยากได้เบิดไข่โอ้เจ้าสิเอาเบิดไข่เจ้าสิแม่แซมเจ้ากับบ่เว้นบ่เด้เนี่ย เจ้าก็สิเอาเราอยู่บ่ ขอให้ปังทุกคนครับคืนนี้ขอบคุณครับ
นี่ได้เห็นความสามารถเร็ว
ออดิชั่นเลยสร้างทำผมนั่น เพิ่นสิได้พิจารณาและนักร้องหญิงอีกหนึ่งท่าน สร้างทำผม